สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้พาเดินทางนะครับเนาะมาหาปู่ห้าเจ็ดแปดครับพี่น้อง ครับเอามาหอดมาถึงแล้วครับผม เข้าไปรับชมรับฟังนำกันครับ งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะครับพี่น้อง กลับไปฟังนำกันเนาะครับผม เลขลูกสาวปู่จากกทมก็ส่งมาให้แล้ว นะครับเนาะมาฟังนำกันให้ปู่ย้ำให้ หลังงวดนี้นะครับปู่จะเน้นจะเด่นชุดใดครับผม ครับไปเบิ้งสูตรไปฟังปู่นำกันนะครับ เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันพี่น้อง ครับฝนตกนะครับท่านผู้ชมครับบรรยากาศฝนตกมาหาหกมือแล้วนะพี่น้องมือขึ้นก็ตกแห้ง ครับผม ครับเอาครับมาหอดมาถึงแล้วเข้าไปหาปู่นำกัน ครับ ให้ปู่เน้นให้ปู่ย้ำอีกที่หนึ่งนะพี่น้องเนาะ ครับว่าปู่มั่นใจชุดใด กราบนมัสการครับปู่
เจริญพร
ฝนตกแห้งบ่ปู่
แห้งถือบุรี
ตกแห้งนะปู่เนาะ ชุ่มฉ่ำพี่น้องครับ แต่ว่าอากาศผันอบอ้าวนะปู่เนาะ อากาศอบอ้าวฝนจะเอาอีกแล้วพี่น้อง ช่วงนี้ฝนตกเล็ง เอามาเบิ่งสูตรไม่ปูย้ำอีกที่หนึ่ง ครับ
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เออเจริญพร
ค่ะสาธุค่ะปู่
ครับปู่
แล้วก็ละ
ตัวเก่ามาปู ครับ
ห้าตัวมา สองตัวลัง
สองตัวห้าตัวมาสองตัวล่าง ครับ มั่นใจเลยบ่ปูงวดเนี่ย
มันใจโต
มั่นใจเหมือนเดิมปูว่ามั่นใจแล้วพี่น้อง เอาบ่เปลี่ยนแปลงมาเบิ่งนำกันบ่เปลี่ยนแปลงยังจะเป็นตัวเก่าบ่ เอฟ ซี ว่าปูเปลี่ยนเลขดูว่าซั่นปู <laughs> บ่ได้เปลี่ยนดูเนาะปูเนาะ
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
อืม
ตัวโตนะห้าตัวมาคือตัว
ครับ ปูไล่สูตรอยู่ครับพี่น้อง
เปิดกายแล้วบ่
ครับ เปิดตำราปูเปิดตำราอยู่ท่านผู้ชม
กายให้ เดินเปิดกายแล้ว
เปิดไกลบ่ปู
เบิ่งให้หลายตัวดอกเล็ก
บ่ให้หลายตัวมาปู ปูว่าบ่ให้หลายตัวเอาถ้าเบิ่งนำกัน จะบ่ให้หลายตัวอีหลีบ่ปู
มาสองตัว
ครับ ห้าตัวบ่ปู ชุดนี้ที่ปู
ตัวตั้งแต่
ล่างหรือบนมาล่างหรือมาบนปู
ล่างล่างล่างมาล่างนี่สูตร
มาล่าง
มันกันศูนย์เก้า
ครับ สามห้าหกศูนย์สอง นะครับ ห้าตัวมาสองตัวล่าง นะครับ
บ่มีมันนี่บ่ถืออาจารย์ได้ก็ตาม
บ่มีในนี่บ่ถือบ่มีในหาตัวนี้บ่ถือ
บ่ บ่บ่ถือล่าง
ครับปูปู
บ่แม่นไม่ใช่ปีเสีย
ปู ศูนย์ห้า
นั่นแหละคือรถ
<laughs>
สองตัวแค่อยู่นี่
ครับสองตัวแท้ปูอยู่นี่
บ่มีในนี่บ่ถือ
ครับ
มาแต่ใช้ก็ตาม
ศูนย์ห้าเท่าแล้วปูว่าตัวปูว่าตัวไหนกับปู
ผู้ผู้มัก
ปู
สามหกหกสามนี่แหละ
ปูสามหก สองหกบ่ปู
เออนั่นแหละผู้มัก
อ๋อของปูพี่น้อง
กลับไปน้ำแน่หกสาม
อ่า สามหกหกสามเนาะพี่น้องเนาะปูให้
เท่านั้นแหละผู้บ่ให้ไปตัวอื่นดอก
ปูให้ล่างสามหกหกสามสองหกหกสองแล้วก็สองห้าห้าสอง
เท่านี้อยู่นี่มาสองตัวแท้อยู่นี่
ครับ มาสองตัวแทนมาปู
บ่มีนี่บ่ถือเลขเด้อปู่สิบอกให้
บอมีในนี่บ่ถือ
ไผก็ช่าง
ครับปู
อาจารย์ได้ก็ตาม
ครับ
บ่มีนี่บ่ถือเลขในห้าตัวนี่
ครับผม
มาสองตัวแท้อยู่นี่
อ่าแคปหน้าจอท่านผู้ชม
ปู่เรียนให้ที่หก
เด่นให้ที่หกเลยล่าง
ล่างอย่างเดียวหก
ครับ โอ้แมนอยู่ปูหลายทีนี่ก็เด่นหกมาได้ปู
มันก็สร้างครับบ่มีนี่บ่ถือเลขนี่
ครับผมอืม ห้าตัวมาสองตัวล่างนะท่านผู้ชมแคปเอานะครับสามห้าหกศูนย์สองครับเลข
ผู้มักศูนย์หานี่ก็เอาล้น
แมนปูผมมักศูนย์ห้ามีมีในชุดปูพอดีชุดล่าง
เออนี่ศูนย์ห้า นั่นเด้อ
ครับ มาได้มาปูในชุดล่าง
มา มาได้อยู่นี่
ครับผมอืม
มักศูนย์สองถือก็ได้
ศูนย์สองก็ได้มาปูศูนย์สามก็ได้ศูนย์หกก็ได้
ศูนย์สองสอง อยู่นี่มาสองตัวแท้อยู่นี่
ครับ
ปูถืออีกมันก็ได้
ปูถืออีกนะปู
อยู่นี่
แต่ว่าปูเด่นสามหกหกสาม
นี่แหละ
สองหกหกสองสองห้าห้าสอง
ออกมาปูถือรถอยู่นี่
ครับปูเพราะปูจับอยู่ในอยู่แล้ว อ๋อ
ก็บ่มีนี่บ่ถือเลข
บ่มีในนี่บ่ถือ
ปูถือคู่งวดได้อยู่นี่มัน
ครับปู
เก้าเก้าปูก็ถือ
ครับ
ศูนย์เก้าก็ถือ
ครับ
มาเจ็ดหนึ่งอยู่นี่ก็ได้ถือวัดตลอดปีเลยปู
ครับอ๋อพี่น้อง ปูการันตีนะครับห้าตัวมาสองตัวชุดล่างนะครับ สามห้าหกศูนย์สอง ครับมาให้เห็นมาแทนนี่นี่
มาแก่
จะศูนย์ห้าศูนย์สอง
เบิ่งเอาเด้อประกบเอาไผก็ได้
ศูนย์หกผู้ใดมักประกบเอามาปู
ปูให้หกตัวเดียวหาแถวอยู่นี่
ครับหาแซว เอาท่านผู้ชม
มาแถวอยู่สองตัว
ผู้ใดอยากอยากถือให้ติดหาตัวนี้มาปู
ไผอยากถือให้หาแถวอยู่นี่รถ
ครับผม
บ่มีนี่บ่ถือเลขปู่สิบอกให้
ครับ ชุดบนในปูมีบอลหลักสิบ
บนปู่ให้ห้าเจ็ดตัวเดียวเด้อ
ห้าเจ็ดตัวเดียว
ตัวเดียวหนึ่งห้าเจ็ดตัวเดียวเน้นๆเลย
จับหนึ่งใส่ปปู
เออหนึ่งหนึ่งกับแปดได้ละก่อน
หนึ่งกับแปด
ปู่เอาหนึ่ง
ปูเอาหนึ่งบ่ครับผม
หนึ่งห้าเจ็ดรถ
เอาห้าเจ็ดพี่น้องเดี๋ยวเขียนเพราะว่าหลักร้อย
แปดแปด บัตรแปดแปดกับหนึ่งนี่ห้าเจ็ดตัวเดียวนี่เออเอาหนึ่งใส่ตัวนึงอีก
ครับเอาหนึ่งมาปู เอาปูว่าหนึ่งห้าเจ็ดพี่น้อง
มีเท่านี้ละ
เท่านี้มาปู
ปู่
ได้เฮ็ดหลักไว้บ่ปู
<laughs> เพื่อนก็เฮ็ดอะไรหน่อย
เดี๋ยวให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งสูตรน้ำปู เน้นเป็นชุดนี้เลยบ่ปู
ชุดเดียวนี่แหละ
วงกลมตัวนี้เลย
เออวงกบตัวนี้เลยหนึ่งห้าเจ็ดตัวเดียว
วงกลม หนึ่งห้าเจ็ดบ่ได้เปลี่ยนแปลงนะพี่น้องเด้อเพราะว่าหลักร้อยปูบอกแปดกับหนึ่งอยู่แล้วนะครับ
บอยบ่ได้เปลี่ยนแปลง
ปูว่าให้วงตัวหนึ่งห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
หาเจ็ดตัวเดียวเลยดิปูชุดบน
ตัวเดียวเลยห้าเจ็ดตัวเดียวเลย
อ๋อ ครับ ชุดล่างปูนะครับท่านผู้ชม ชุดล่างห้าตัวก็จะมี ชุดล่างนะท่านผู้ชมสามห้าหกศูนย์สอง
ประกอบเอาพยาถือเรื่องออกมาพูดถือคือก่อนเวียนนี่
ครับ ครับ ปูเอามาจากชุดนี้นะปูเนาะ
โอ้ยกูพอเป่าปืนเนาะ
ครับ
สูตรแดงถือเอาสูตรเอาสูตรนั่นสูตรหนึ่งมันถิ่มแล้วบ่ถือ
ครับ ปูแล้วลูกสาวปูยำบ่
นี่แหละของมันก็สองกับสาม
สองกับสาม
นั่นแหละเอาใส่ถือหมด
ก็ติดในชุดล่างปูเนาะมีทั้งสามมีทั้งสอง
นั่นแหละเนี่ยมันถือแล้ว
อ่าครับ
บัวหกมาใส่สองตัวนี่
ครับผม
กลับไปกลับแล้วก็ถือแล้ว
ครับ อันนี้ห้าตัวมาสองตัวนะปูเนาะเอาปูให้เบิ้งชุดบนนะตัวสูตรบนให้เบิ้งน้ำนะ เอฟ ซี เพิ่นเบิ้งน้ำนะปูได้หาได้เจ็ดมาจากสูตรใดอ่า เอฟ ซี มักดิปูมักเบิ้งสูตรน้ำปูดิครับ
แต่แต่เหนียมก็ถือเลย
อ่าครับผม
อืมห้าเจ็ดยืนก็ได้
หาเจ็ดบ่ปู
เออนี่
อันนี้หน่วยบนบ่ปู
หน่วยบนแหละมันมาสองเทียบก็มาสองตัวคน
หน่วยบน ครับ
นี่ห้าเจ็ดหลดยืนก็ได้
ห้าหน่วยบนมีห้ามีหกมีเจ็ดปูจับหาเจ็ดเลย
หน่วยบน ห้าเจ็ดตัวเดียวมาเข้ากันเลย
อ่านี่ สูตรบนเบิ่งแต่ละสูตรไปพี่น้องบ่ได้เปลี่ยนแปลง เอฟ ซี ก็ว่าปูเปลี่ยนดูนะพี่น้องปูบ่ได้เปลี่ยนนี่พี่น้องครับ
เปลี่ยนเลย
มาให้ปูเน้นก็มีมีแน่ตัวปูเน้นตัวนั่นตัวนี้เนาะครับท่านผู้ชมครับอาจจะมีตัวที่ปูได้สูตรมาอาจจะเพิ่มเข้าไปเนาะครับพี่น้องเนาะครับห้าเจ็ดโอ้หนึ่งห้าเจ็ดตัวเดียว
ตัวเดียวเท่านั้นไม่ต้องใส่ไป
ตัวเดียวเท่านั้นที่ปูสูตรปูมีหลายในท่านผู้ชม
ผู้ใดคือน้ำหาตัวถือบ่ได้เลย
อยู่ในหาตัวนี่บ่ปู
บ่ถือไว้นี่บ่ถือเลยไม่จะ
บ่มีในนี้บ่ถือ
บ่อาจารย์ได้กระจำ
ครับสามห้าหกศูนย์สองครับ
ผู้ที่บอกเลย
สาธุปูมีมาในนี่ซะศูนย์ห้านี่ปู
นั่นแหละทุนหาเนี่ยตัวนี้
ครับศูนย์ห้าตัวหนึ่งปูว่า
ผู้มักนะ ผู้มักมักกัน
นะปูครับผม
ไม่หันบ่ถือเลข
ไม่มีในนี้ไม่ถูกท่านผู้ชมบ่มีในนี้บ่ถูก
ไม่ได้ใส่ใส่กระจัง
ครับ
โอ้ยใส่กัน
หน่วยบนมีห้ามีหกมีเจ็ดปูว่าหากับ
โอ้นี่เด้นี่เด้
ครับปู
หนึ่งห้าเจ็ด
ครบบน
หนึ่งห้าเจ็ด
ครับครบบนใส่ปูมะปูมาวางผิดนะครับปูนี่ครบบน
นี่
ครบบนหนึ่งสองสี่ห้าเจ็ดศูนย์
นั่นแหละไม่ใช่
โอ้ปูได้จับหนึ่งห้าเจ็ดพี่น้อง ครบบนโอ้ศูนย์ก็มีในปูศูนย์ห้าศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์ครบบน
นั่นล่ะเอาไว้รวด
ครับปู บนถ้าวิ่งวิ่งตัวไหนปูบนเนี่ย
ห่วยหาแล้วปูมาขาเด้
วิ่งห้าเลยบ่ปู
บนก็หา
โอ้
ห้า
ปูมักบน บนวิ่งห้าท่านผู้ชม นะครับเนาะผู้ใดมักวิ่ง ล่างก็วิ่งหกกับสองอยู่ครับสองนี่ตรงกับลูกสาวปูถ้าพุทธท่านใดชอบเลขวิ่งลูกสาวปูสองกับสามเด้อพี่น้องเด้อ ครับเพิ่นโทรมาย้ำหยังบ่ปู เพิ่นว่าจังไดงวดนี่สองกับสามคือเก่า
ที่ก่อน
คือเก่า งวดที่ผ่านมากับมาสองเด้อพี่น้องครับเลขวิ่งลูกสาวปูจากกทม ครับสองกับสามมาสองเจ็ดสอง ครับผม เอาเบิ่งสูตรน้ำปู
เอาอยู่ใส่เมื่ออันอยู่ถึง
ครับ
หมดปุ่นพอถึงบดสูตรเนาะ
ครับปู
อันใดมันถือเอาอันนั้นแหละ
เอาไหนมันถือสูตรใดมันถือเอาสูตรนั่นมาปู
คันสูตรมันเปลี่ยนคันง้อมากคันบ่ง้อมากมันรุ่นกระบอกเราสูตรใดมันผิด
ครับ อืม
ง้อมากเอาไปเลย
ครับ
สูตรอันอันหนึ่งมันผิดแล้ว
ครับปู
ว่าแปดหามันผิดแล้ว
มันผิดมันมาอยู่ปูงวดที่แล้วไอ้ก็มีหลายอาจารย์ว่าแปดดับล่าง
นั่นละนั่นมันผิดแล้วสูตรบ่ทันเอา
ครับงวดนี้เขาเจ้าก็แปดดับอีกที่ปูเพราะว่าเขาเจ้าเอา
นั่นละบ่ทันเอา อืมบ่ทันเอานั่น
หลักสิบบวกหลักหน่วยนะครับศูนย์บวกเก้าได้เก้าลดลงมาแต้มหนึ่งเป็นแปด กระดับแปดล่างเขาจะว่า ครับผม แคปหน้าจอทำชมปู ชุดบนนี้หาแปดเลยบ่ปู
ห้าเจ็ด
อ่ะหาเจ็ดพี่น้อง
ห้าเจ็ดตัวเดียวเลย
หาเจ็ดพี่น้อง
เน้นใช่ตัวนี้เลย
ห้าเจ็ดตัวเดียว
หนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดเด้อ
หนึ่งห้าเจ็ด
เฮ็ดแล้วแล้วเบิดแล้ว
หลักร้อยแปดแปดกับหนึ่งมาปู
เออไปกันกัน
วิ่งห้าปูว่าผู้ใดวิ่งวิ่งห้าล่างวิ่งหกกับสองนะครับเด่นที่หก นี่ครับมาครบล่างปูวาบติดนี่นี่บถือมีสามมีหามีหกมีศูนย์มีสองกับห้าตัวมาสองตัวมาทุกงวดปูวานะครับปู
อืมสูตรมีสูตรเนี่ยบ่ทันปีเดียว
สามหก สูตรนี้ว่าพิจารเทีย
บ่
สามหกสองหกห้าสองกลับตัวด้วยพี่น้องสามหกหกสามสองหกหกสองห้าสองสองห้าเลขวิ่งลูกสาวปูจากกทมยังย้ำชุดเดิมสองกับสามพี่น้องแต่ว่ากระติดชุดล่างปูอยู่นะครับเนาะบนห้าเจ็ดเม็ดเดียวหลักร้อยแปดกับหนึ่งเน้นเอาหลักร้อยมาใส่หนึ่งห้าเจ็ด ตัวร่องกับแปดห้าเจ็ดพี่น้องปูยังมั่นใจตัวเดตัวเดียวห้าเจ็ดมาปู
อืมตัวเดียวคือกัน
เอากราบขอบคุณขอบคุณปูท่านผู้ชมแอดมินบาวเถาสวัสดีครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับพี่น้องขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุขคนสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนเฮงๆเด้อครับผม บาวเถาสวัสดีครับ